สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาเก็บข่าวเด่นข่าวดังบนแพลตฟอร์ม Sohu Entertainment กันนะคะ ก็มีอยู่ข่าวหนึ่งที่แอดวานก็ไม่แน่ใจว่านะคะ ที่เมืองไทยจะรู้จักนักแสดงสองท่านนี้หรือเปล่า เพราะเขาก็เป็นเบอร์ใหญ่แล้วเนาะ หยางจือกับหวงเซิงอี้นะคะ คนละหยางจือกับที่พวกเรารู้จักกันนะ <laughs> ไม่ใช่หยางจือนางเอกของห้วงคำหนึ่งดวงใจนิรันดร์นะคะ อีกหยางจือหนึ่งนะคะ แต่ว่าเธอก็มีชื่อเสียงมากที่จีนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในไอตัวบล็อกเกอร์อันเนี้ยที่บล็อกข่าวอันนี้ก็มีคนเข้าไปอ่านเยอะมากนะ ทะลุสิบล้านแล้วเพื่อนๆ ก็เลยคิดว่าเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังดีกว่ามา เดี๋ยวหวานอ่านให้ฟังนะคะ ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร จั่วหัวว่าหลังจากที่ การหย่าร้างนะของหยางจือกับหวงเซิงอี้เนี่ยไม่ถึงปี คือเขาเพิ่งหย่าร้างกันไปไม่ถึงปี แต่ตอนนี้พวกเขามีท่าทีว่าจะกลับมาคืนดีกันค่ะ ดังนั้นก็มีรูปของการออกงาน การออกรายการอะไรเงี้ย เหมือนจะมาโปรโมทว่าพวกเขาคืนดีกันแล้วนะ ซึ่งทำให้ชาวเน็ตจีนส่วนใหญ่ไม่พอใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น จริงๆแล้วเขาน่าจะดีใจใช่ไหม อดีตสามีภรรยามาคืนดีกันได้ใช่ไหมคะเอาล่ะ ข่าวของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดยบล็อกเกอร์ข่าวสาวเสี่ยวเลอร์นะคะ เขาบอกว่าไม่มีคู่รักคู่ไหนเลยนะคะ ใช้เคยใช้กันและกันเพื่อโปรโมทหลังจากการประกาศหย่าร้างค่ะ อย่างเป็นทางการมาก่อนเนี่ย แต่ว่ามีคู่นี้น่าจะเป็นคู่แรกนะคะ หยางจือแล้วก็หวงเซิงอี้ ซึ่งประกาศหย่าร้างไปเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แต่ว่าในตอนนี้พวกเขากำลังเดินสายโปรโมทนะคะ การกลับมาคืนดีกัน เหมือนเป็นงานแต่งงานใหม่ปลายปีอย่างหนักเลยของทั้งคู่นะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาระหว่างการไลฟ์สดขายสินค้าค่ะ หยางจือนะคะก็พูดถึงเรื่องอยากคืนดีนะคะกับอดีตภรรยาของเขาหวงเซิงอี้อย่างกระทันหันขึ้นมานะคะผ่าไลฟ์สดเลย แถมยังมั่นใจว่าหวงเซิงอี้เองก็คงไม่สนใจผู้ชายคนอื่นนะคะ มีเขาอยู่ในหัวใจเพียงคนเดียวค่ะ กล้าพูดเนาะ นอกจากนั้นนะคะ ชาวเน็ตนั้นคือตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าหยางจือเนี่ยผู้ชายคนนี้กำลังใช้นะคะ ฝ่ายหญิงคือหวงเซิงอี้มาเพื่อสร้างกระแสแน่ๆเลยนะคะ คนในวงการบันเทิงก็ยังออกมาพูดทางโทรทัศน์อย่างเปิดเผยว่าตอนนี้ทางฝ่ายชายอย่างหยางจือเนี่ยกำลังใช้ชื่อเสียงของหวงเซิงอี้มาเพื่อสร้างกระแสสุดๆเลยค่ะ ย้อนกลับไปที่เรื่องการหย่าร้างเมื่อต้นปีกันก่อนนะคะ หลังจากที่หยางจือก็สร้างกระแสเรื่องการขอแต่งงานใหม่แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ของผู้ชายที่คลั่งรักทุ่มเทค่ะ โดยวิเคราะห์ความสัมพันธ์กับหวงเซิงอี้อย่างละเอียด แล้วก็เล่าเรื่องราวในอดีตให้ผู้ชมได้ฟังกันนะคะในช่วงปลายปีเนี่ยชาวเน็ตสังเกตเห็นว่าเมื่อใดก็ตามที่ยอดผู้ชมไลฟ์สดของเขาลดลงปุ๊บ เขาก็จะเริ่มพูดถึงอดีตภรรยาเลยนะคะ คือหวงเซิงอี้ แล้วก็เล่าเรื่องส่วนตัวของพวกเขาออกมาค่ะ ไลฟ์สดก็จะได้รับความสนใจแล้วก็กลับมาดู ความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีของขวัญส่งเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยชาวเน็ตหลายคนก็ตระหนักนะคะถึงสถานการณ์แล้วก็ความ ความเป็นไปของเรื่องราวเนี่ยพวกเขาโกรธนะคะที่แบบเหมือนมา อาศัยเรื่องนี้เพื่อมาทำให้คนเข้าไปสนใจแล้วก็มาเอาเงินเอาทองจากพวกเขานะเรียกกระแสอะไรเงี้ยกล่าวได้ว่าใช้การหยาดล้างเพื่อมาสร้างกระแสนะคะแล้วก็จะกลับมาคืนดีกันเพื่อเรียกยอดผู้ชมอีกครั้งหนึ่งจะได้เงินได้ทองเข้ามาเยอะๆในการไลฟ์ขายสินค้าค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นข่าวเนาะก็เขียนออกมาสั้นๆแต่แอดวานจะเมาท์มอยให้เพื่อนๆฟังนะคะคือคนคนนี้อืมเพื่อนๆต้องระวังนะไปเจอผู้ชายแบบคนที่ชื่อหยางจือเนี่ยแย่หน่อยคือหยางจือเนี่ยนะคะในตอนที่เขาพยายามจะจีบคุณหวงเซิงวี่เนี่ยในตอนนั้นเขาก็มีภาพลักษณ์ที่ดีมากนะคะเป็นผู้ชายที่แบบไปไหนใส่สูทผูกเนคไทดูดีมากๆเลยแต่ทีนี้พอฝ่ายหญิงนั้นแต่งงานด้วยแล้วเนี่ยคือมันก็ตัวจริงมันก็เริ่มปรากฏนะเพื่อนๆทำให้มีความสัมพันธ์ที่อึดอัดนะคะแล้วก็มีข่าวมาเรื่อยๆถึงขั้นออกพวกไอ้ NetEase พวกอะไรพวกนี้เลยเนาะแพลตฟอร์มข่าวใหญ่ๆนะคะก็คือในช่วงแรกๆเนี่ยทางด้านของคุณผู้หญิงนะคะคือหวงเซิงอี้นั้นจะโดนผู้ชายคือหยางจือเนี่ยใช้คำว่าหลอกได้เลยเพื่อนๆโดยภาพลักษณ์นะคะของหยางจือคนนี้คือเขาดูดีไปหมดเลยนะคะแล้วก็ชวนนะคะคุณหวงเซิงอี้เนี่ยคือลงทุนในกิจการหลายอย่างเลยค่ะก็อย่างเช่นนะคะหยางจือเนี่ยไม่เพียงแค่ลงทุนอย่างหนักในการที่จะต้องได้คุณหวงเซิงอี้มาแสดงในละครโทรทัศน์ที่เขาแบบมีเอ่อเขาเรียกอะไรมีอยู่อยู่เบื้องหลังด้วยนะคะเป็นฝ่ายผลิตอะไรเงี้ยแล้วก็ยังพยายามดึงตัวเธอนะคะมาร่วมงานกับบริษัทของเขาแบบบ่อยๆโดยที่เขาเรียกอะไรดีล่ะก็คือพอแต่งงานแล้วก็ไม่ได้มีค่าจงค่าจ้างให้แต่ว่าก่อนที่จะได้แต่งงานนะคะเขาจ่ายไม่อั้นเลยเพื่อนๆก็คือมีการจ่ายแบบเออค่าตัวที่แบบจ้างมาทำงานให้กับบริษัทเนาะในช่วงที่ก่อนแต่งงานแต่ว่าพอจุดเปลี่ยนก็คือพอแต่งงานแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะคะใช้งานเมียฟรีๆนะคะ <laughs> จากนั้นนะคะทางด้านของหวงเซิงอี้นะคะเธอเป็นคนสวยเนาะเพื่อนๆเธอก็หลังจากที่ตัดสินใจแต่งงานเนี่ยเธอก็ติดตามเขาไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะอย่างไรก็ตามนิสัยแล้วก็พฤติกรรมของคนเรามันก็ยากที่จะ ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ด้วยกันจริงๆไม่ได้แต่งงานกันก็คงจะตรวจสอบยากแต่พอเธอแต่งงานแล้วเธอก็รู้ว่าอ้าวนิสัยแล้วก็พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้อย่างจือก็คือก็คือมันมีอยู่ในจุดที่เลวร้ายของความเป็นผู้ชายคือชอบโกหก เขานั้นโกหกเป็นนิสัยเลยนะคะ ก็เป็นข่าวเมาส์กันในวงการบันเทิง แล้วก็เวลาที่ออกไปต่อหน้าสาธารณชนเนี่ย ไอ้ตาหยางจื่อเนี่ยก็จะพยายามแสดงความรักความอบอุ่นให้กับนะคะคุณหวงเซิงอี้อยู่ตลอดเวลา แต่จริงๆแล้วนะคะ จริงๆแล้วหลังจากที่หย่ากันคุณหวงเซิงอี้เองก็บอกว่าคือผู้ชายคนนี้ไม่เคยทำอะไรที่เห็นได้เป็นรูปธรรมเลยนะคะ มีแต่ตอนทำโชว์เท่านั้นเองค่ะเขาไม่ได้ใส่ใจนะคะ ฝ่ายหญิงอย่างแท้จริงนะคะ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณหวงเซิงอี้นั้นสนใจอะไรงานอดิเรกที่รักมากคืออะไร แถมยังดูถูกนะคะ คุณหวงเซิงอี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เวลาที่แบบเขาโดนรับเชิญไปงานแบบเออสัมภาษณ์หรือว่าไปรายการทีวีอะไรเงี้ยค่ะ คือคำที่ให้สัมภาษณ์ของเขาเนี่ยเขาชอบบอกว่าเออเมียของเขานะคะ คือหวงเซิงอี้นะไม่มีอะไรดีนอกจากหน้าตาเพื่อนๆ อืมเออเป็นหลัวแล้วพูดงี้ได้ยังไงนะคะ ซึ่งภรรยาเองก็เป็นแบบเออผู้ที่มีหน้ามีตาในวงการบันเทิงด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยโอ้โหค่ะ คนก็บอกว่าอยู่ไกลๆดีที่สุดเนาะ เป็นคนที่เก่งกาจในเรื่องของการเสแสร้งนะคะ การแสดงความรัก การโกหก ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมัน มันแบบเออมันมันไม่จริงตรงไหนไม่จริงนะคะ ต้องเอามาวงเล็บว่าตรงไหนจริงนะคะ แล้วก็ส่วนที่ไม่จริงเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ซึ่งธาตุแท้เหล่านี้นะคะ คุณหวงเซิงอี้ได้เห็นตอนที่เธอแต่งงานเข้าไปแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็พอเรื่องราวมันปรากฏออกมาเนี่ยชาวเน็ตก็ชื่นชมคุณหวงเซิงอี้ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่โคตรจะอดทนที่สุดเลยนะคะ แม้แต่เป็นผู้หญิงที่อดทนที่สุดก็พอได้รู้ความจริงแล้วก็ต้อง bye bye นะคะ คือทางด้านของคุณหวงเซิงอี้นะคะฝ่ายหญิงเป็นผู้ฟ้องหย่าเพื่อนๆ จากนั้นพอโดนยื่นฟ้องเนี่ยผู้ชายที่ชื่อหยางจื่อนะคะ ก็พยายามจะเอาชนะใจเธอกลับมาให้ได้ค่ะ โดยการที่แบบออกสื่อออกอะไรเต็มเลยนะว่าเขายินดีจะทำพินัยกรรมเลยนะ มอบทรัพย์สินของเขา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้หวงเซิงอี้เลย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะ หวงเซิงอี้นั้นคือยื่นฟ้องหย่าไปแล้ว แล้วก็ไม่ต้องการนะ ไม่ต้องการทรัพย์สมบัติของยูยูเก็บไปเถอะนะคะ ไม่หันมามองเลยนะคะ ก็ฝ่ายหญิงก็เชิดเชิดเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้ไอ้ตาหยางจือเนี่ยนะคะ ก็ยังเชื่อว่าหวงเซิงอี้อ่ะอยู่ไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีเขา มั่นหน้ามากเพื่อนๆผู้ชายคนนี้มั่นหน้า แล้วเวลาที่เขาไลฟ์สดเนี่ยเขาก็ชอบพูดประโยคแบบประมาณว่าโอ้ยยังไงเนี่ย เดี๋ยวเธอต้องกลับมาหาผมแน่ๆ เธอนั้นไม่รักคนอื่น รักผู้ชายอื่นไม่ได้ รักผมสุดๆ รักผู้ชาย เขาบอกว่ารักผู้ชายคนอื่นไม่ได้หรอกนอกจากผมคนเดียวค่ะ ซึ่งความหลงตัวเองแล้วก็ความเย่อหยิ่งแบบนี้นะคะ ก็ทำให้แบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรผู้คนที่ดูไลฟ์เขาก็เข้าไปดูด้วยความสมเพชบ้างความ ขบขันบ้างอะไรบ้างนะคะ ทีนี้ตลอดหลายปีที่แต่งงานกันนะคะ หยางจือก็เหลิงว่าคือเหลิงจนลืมไปแล้วว่าตัวเขาเองต่างหากเขาอะต้องการหวงเซิงอี้นะคะ ไม่ใช่ว่าหวงเซิงอี้ต้องการเขาค่ะแต่สิ่งที่เขาต้องการหวงเซิงอี้นั้นทุกคนก็ไม่รู้หรอกว่าเขารักหวงเซิงอี้จริงหรือเปล่า แต่ว่าการที่เขาอ่ะไม่มีหวงเซิงอี้อยู่ในชีวิตแล้วทำให้ชีวิตประจำวันของเขานั้นมันแตกต่างไปจากจากที่ภาพลักษณ์ดีๆแต่ก่อนไงเขาต้องมาไลฟ์ขายของเอง เขาต้องสนองความทะเยอทะยานของเขาไม่มีใครมาช่วยแบบจ่ายบิลจ่ายอะไรให้ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นในตอนที่ไลฟ์สดนะคะ ก็คือคนที่ create แบบทำครั้งแรกเลยก็คือทางหวงเซิงอี้ก็ช่วยเขาในการไลฟ์สดด้วย แต่พอหย่ากันแล้วเธอก็ไม่ทำแล้วไง ทำไม ทำไมเธอต้องทำด้วยนะคะ ฝ่ายหญิงเขาก็ตั้งตัวได้แบบสบายๆแล้วชีวิตเธอดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็คุณหวงเซิงอี้นั้นเนี่ยคือได้งานโฆษณาถึงสามงานด้วยกันนะคะ ทันทีที่หย่าค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้ค่าตัวของเธอก็เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าอีกต่างหากนะคะ แล้วในปัจจุบันนะคะ แอดวานเล่าให้เพื่อนๆฟังคุณหวงเซิงอี้เนี่ยเธอก็ลงทุนเนาะไป แปดแสน หยวนนะคะ กับหลักสูตร เอ็ม บี เอ แล้วก็ ซี อี ไอ บี เอส ค่ะ เธอก็ลงทุนนะคะในตลาดหุ้นอย่างต่อเนื่องด้วย แล้วก็เธอลงทุนให้กับตัวเองด้วยนะคะ ดูแลตัวเอง โอ้ยผิวพรรณเธอเปล่งปลั่งสดใสสวยมากเลยนะคะ แต่ว่าทางด้านของฝ่ายชายอดีตสามีค่ะ หยางจือนะคะ ก็ดูเหมือนว่าเขาหยุดนิ่งแล้ว เขาต้องมาไลฟ์อยู่อย่างเงี้ยแหละทุกคืนทุกคืน แล้วก็ความเจริญก้าวหน้าของเขาถดถอยลงนะคะ หลังจากที่เลิกกับทางคุณหวงเซิงอี้ค่ะ ยอดผู้ชมนะคะ ไลฟ์สดของเขาก็ลดลงอย่างมากนะคะ แต่ว่าเขาเองก็พร้อม ที่จะพูดนะคะ พูดถึงเรื่องของหวงเซิงอี้แบบตลอดที่แบบตอนเขาไลฟ์เพื่อที่จะเรียกคนมาดูเขาเยอะๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือใช้ประโยชน์จากความนิยมของอดีตเมียเก่านั่นแหละ แล้วก็แน่นอนทางด้านของเอ่อผู้คนนะคะบนเน็ตเขาก็ไปดูว่าเวลาที่คุณหวงเซิงอี้ไลฟ์นั้นผู้ชมเป็นอย่างไรบ้าง ก็กลายเป็นว่านะคะทางด้านของผู้หญิงนะคะ คุณหวงเซิงอี้ตอนไลฟ์สดเนี่ยโอ้โหยอดแทบจะเป็นแบบ สองสาม เท่านะคะ ของจำนวนผู้ที่ชมไลฟ์สดของฝ่ายชายอดีตสามีคือหยางจือเลยค่ะ เอาละค่ะ <laughs> นี่มีคนวงในเนาะ อืม เขาก็ซุบซิบซุบซิบกันเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวของไอผู้ชายนะคะ หยางจือคนนี้นี่ก็แบบสั่งทีมงานของเขาเอาไว้เลย ว่าจับตาดูหัวข้อนะคะ ที่หวงเซิงอี้กำลังกำลังทำอยู่งานอีเวนต์ไหนที่เธอจะไปหรืออะไรเงี้ยค่ะ คือเขาจะต้องได้รับรู้ทุกเรื่องเพื่อที่เขาจะได้เอามาพูดในไลฟ์สดเพื่อนๆค่ะ อืม แล้วก็ทันทีที่เอ่อทางฝ่ายหญิงเคลื่อนไหวนะคะ ทางผู้ชายนี่ก็จะไลฟ์สดทันทีเพื่อเกาะกระแสนะคะ คุณหวงเซิงอี้อดีตภรรยาค่ะเพื่อนๆ ซึ่งณตอนนี้นะคะก็คือชาวเน็ตเขาก็ด่าพร้อมใจกันด่าว่าเนี่ยหยางจือถ้าต้องการจะคืนดีจริงๆเนี่ยก็ควรที่จะทำให้มันเป็นรูปธรรมไปคุกเข่านะ เอาดอกบงดอกไม้ไป ไปหาหวงเซิงอี้พูดคุยกันอย่างเปิดใจนะคะ แทนที่จะมาแบบใช้โซเชียลมีเดียแล้วก็มาประกาศโน่นนี่ใช่ไหมว่าตัวเองจะคืนดี ทั้งๆที่ฝ่ายหญิงเขาไม่มีวี่แววว่าจะคืนดีกับตัวเองเลยนะคะ <laughs> โอ้ยมันมีคนแบบนี้จริงๆเพื่อนๆค่ะ เอาล่ะแอดหวานมาเล่าให้เพื่อนฟังเฉยๆนะคะ ก็หวังว่าหลายๆท่านก็คงจะระมัดระวังตัวเอาไว้กับผู้ชายลักษณะนี้ ธุรกงธุรกิจเขามีใส่สูทผูกเนคไทมีบริษัทเนาะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบเออไม่ได้ไม่ได้รวยนานไม่ได้รวยจริงนะคะ แล้วก็นิสัยแย่เอาง่ายๆ คือไอ้เรื่องรวยไม่รวยเนี่ยคงไม่เท่าไหร่ แต่ว่าไอ้เรื่องนิสัยนี้ก็คงทำให้ฝ่ายหญิงตัดสินใจ bye bye เลยนะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ ถึงแม้ว่าบางท่านที่ประเทศไทยอาจจะไม่รู้จักสองท่านนี้นะคะ แต่ว่าน่าคุ้นๆไหมอืมฝ่ายหญิงเขาก็เป็นพิธีกรอยู่หลายรายการเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นนักแสดงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์งานโฆษณาด้วยนะคะอ่าแล้วค่ะ ส่วนหยางจือหยางจือนี้เป็นผู้ชายนะเพื่อนๆไม่เกี่ยวกับหยางจือคนสวยของแอดหวานนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ